สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ ก็ EP นี้เรามาที่นี่เลยครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ มาที่นี่เลยฮะ พุ่มดวงเซ็นเตอร์แม็กนะฮะ เจ้าพ่อล้อแม็กนะช่วงล่างรายใหญ่ภาคใต้ป่ะเดี๋ยวเราวันนี้เราจะไปคุยถึง ร้านของเขาแล้วก็มาพูดถึงนี่ฮะรถแข่งของเขาเลยฮะมีทั้ง drag circuit แล้วก็ผลงานจะมีอะไรบ้างป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันด้านในเลยป่ะเดี๋ยวไปคุยกับ พี่เบิร์ดกันเลยดีกว่าป่ะ
ในเมื่อชีวิตคือการเดินทาง จะมีอะไรสำคัญไปกว่า การเดินทางที่ควบคุมได้ดังใจ หากแต่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาด้วยตัวของมันเอง แต่มันถูกขับเคลื่อนด้วยชุดคลัตชที่ถูกสร้างขึ้นจากวัตถุดิบชั้นเลิศ ผ่านการออกแบบจากวิศวกรผู้ชำนาญ ผสานกับความแม่นยำของเทคโนโลยีทันสมัย สร้างสรรค์ขึ้นเป็นชุดคลัตชคุณภาพสูง และได้รับการทดสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วนทุกชิ้น เราต้องการสร้างมาตรฐานใหม่ เพื่อให้การควบคุมอยู่ในมือคุณ และตอบสนองการขับเคลื่อนได้ดั่งใจ ให้คุณไปได้ไกลขึ้นและเร็วยิ่งขึ้นบนเส้นทางชีวิตของคุณ นี่แหละ มาตรฐาน BRC BRC Go further Go faster.
ป่ะเดี๋ยวเราไปหาพี่เบิร์ดกันนี่ ดูลูกค้าหน้าร้านฮะ รถกี่คันเนี่ย1 2 3 4ตอนนี้เรามาประมาณ 4:45 รถยังมีอยู่ 4-5 คันสวัสดีครับพี่เบิร์ด
ครับสวัสดีครับ
พี่ เขาเลิกกัน5 โมงนี่มัน 4:45 รถพี่ขนาดนี้อีกเหรอ
วันนี้พิเศษครับ
วันนี้เปิดเที่ยงคืนนะฮะก็เปิดแม่งไปเลยดึกๆเดิน
วันเสาร์ลูกค้าจะเยอะเป็นพิเศษ
อ๋อ
ใช่
ไม่ทุกที่เปิดปิดกี่โมง
เปิด8 โมงเช้าปิด5 โมงเย็น
ปิด5 โมงเย็นแล้ววันเนี้ย
วันนี้ก็ทำจนรถหมดครับ
อ๋อวันนี้ทำจนรถหมดลูกค้ามาเที่ยงคืนก็จบไปเลยเที่ยงคืนนะง่ายๆดี วันนี้เรามาหาพี่เบิร์ดเลย
ครับ
ร้านนี้ร้านใหญ่อลังการเลยร้านพี่เบิร์ดภูมิดวง ร้านพี่เบิร์ดทำอะไรบ้างบอกเพื่อนๆนิดนึงนี่วันนี้
ครับ ผมสายซิ่งครับ 100% โตมาจากเด็กแว้นเล่นรถแข่งครับ
เมื่อก่อนอะนะ
ลึก ใช่
เมื่อก่อนมาจากเด็กแว้น
<laughs>
เด็กแว้นร้านอย่างขนาดนี้เหรอ
ก็สายซิ่งอะพี่ผมเล่นรถมอไซค์รถยนต์ครับก็ผ่านมาหมดครับจนก็มาเปิดร้านเนี่ย ก็เมื่อก่อนเปิด จูนรถ แต่งรถ
โอ้ตรงนี้จูนด้วย
ไล่รถแข่ง
ใครคนจูน
ผม
โอ้ย
<laughs>
แสดงว่าเอาเรื่องไว้ลึกอยู่ลึกอยู่
ครับ
เปิดกี่ปีแล้วพี่ตรงนี้
10 ปี
10 กว่าปีแล้ว
ครับ
10 กว่าปีพี่เร็วขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ
เพราะเมื่อก่อนผมมาเมื่อ3-4 ปีแล้วยังมีแบบห้องเดียวตรงนี้
ใช่ใช่ครับใช่
ตอนนี้ซื้อแม่งนู่นแล้วไปสุดตึกแล้ว
<laughs>
นะ นี่อันนี้งานหน้าร้านจริงๆพี่เบิร์ตงานหลักมีอะไรพี่สำหรับร้านเรา
ครับแม็กยางรถยนต์นะครับทั้งรถบ้านรถแต่งครับก็มีครบให้ก็ช่วงล่าง
ได้หมด
ถ่ายน้ำมันเครื่องครับยกคลัตช์ครับผม ได้หมด
ก็จริงๆเราจะมองว่าร้านนี้เป็นพุมดวงแม็กเซ็นเตอร์อาจจะแม็กยางอย่างเดียว
ครับ
จริงๆงานถนัดมีช่วงล่างก็ได้
ครับ
ให้หนักๆเลยก็ยกคลัตช์ก็ได้
ครับ
เห็นว่าที่นี่ยกคลัตช์ของอะไรพี่
BRC
BRC
ครับก็เฉลี่ยครับเดือนหนึ่งก็
30 ชุด
30 ชุดครับ
ยกนะก็คือที่นี่ใครที่มาที่นี่ก็คือจะมาใช้บริการยกและติดตั้งได้เลย
ใช่ ใช่ผมเคยทำประวัติก็คือ เฉลี่ยผมว่าวันละชุดอ่ะก็เดือนนึงก็30 คันอ่ะ
เดือนหนึ่ง30 คัน
ครับ
ไหนจะส่งอีกที่นี่ส่งด้วยนะร้าน
ครับ
ใกล้ๆก็สามารถมาเบิกได้ที่นี่ขายส่งด้วยสำหรับเป็นอู่
ใช่ ใช่ ผมสต็อกคลัตช์นะครับทุกรุ่นแล้วก็ ทุกสไตล์การแต่งรถก็คือแต่งน้อยแต่งมากรถบ้าน
ผ้าผสมก้อนทองแดงรถแข่ง
ผมมีหมด
รถเฟรมก็มีกูบอกให้แม่งคัดรถเฟรมยังเบิกได้เอาดิเอา
<laughs> V3 ชั้นอ่ะผมมี
มีหมด
ครับ
รถแข่งรถอะไรก็มาเบิกกันได้แล้วก็
ครับ
หลายๆคนที่อยู่ไกลๆ อาจจะมีอู่ทำอยู่แล้วก็สามารถโทรหาพี่เบิร์ดได้
ใช่แบบ
มีส่งไปให้ด้วยเดลิเวอรี่
ด่วนด่วนที่ใช้อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือลองติดต่อผมมาครับผมมีพร้อมส่งให้เลย
แล้วขายอย่างเดียวหรือเปล่าหรือว่ามี train มีสอนการติดตั้งด้วย
ก็
แนะได้
ประวัติการติดตั้งก็ผมทำมา10 ปีนะครับผมก็พอให้คำปรึกษาให้ข้อมูลให้ได้นะครับโดยตัวผมเองเลยครับผมครับ
ก็เอาคัดไปก็แนะนำได้
ใช่มีอะไรก็ปรึกษาได้เลยครับครับผม
เปิดศึกษาได้อู่ใหม่หน้าใหม่หน้าเก่าก็ลองติดต่อเข้ามา
ใช่ครับ
แล้วก็พี่เบิร์ดนี่กว่าจะมาเปิดร้านนี่สินค้าที่เอาเข้ามา ไม่ได้แค่ซื้อส่งในเดทนะพี่เบิร์ดต้องไปลองเอาไปใส่รถแข่งแล้ว
ใช่
ยังไงพี่บอกเพื่อนๆนิดนึง
ครับ สินค้าทุกตัวนะครับผมก็ผ่านการเทสด้วยตัวเองนะครับเพื่อความมั่นใจแล้วก็จะได้อธิบายลูกค้าหรือว่า รายละเอียดต่างๆเนี่ยให้ลูกค้าเข้าใจได้ถึงแน่นอนครับเพราะว่าผมเทสและลองด้วยตัวเองนะครับครับผม
ก็คร่าวๆเราจะเห็นพี่เบิร์ดมีซิฟิโล
ครับ
อันนั้นก็แข่งรุ่นอะไรพี่
275
275 Radial ทำกับเดอะเฟิร์ส
เรเดีย ครับ
แล้วก็จะมีโอ3000
โอ3000
เอลิซิ่งกาลาด
ครับ
เฮ้ยกูเห็นขับเองด้วยเว้ยวันนั้นของห้าอาการเป็นไง
ครับ คือชอบครับ
ก็มาลองผลิตภัณฑ์นี่ลองขับต้องให้รู้ถึงคุณภาพ
<laughs> ครับ ใช่เพราะผมเป็นคนชอบลองของพวกนี้อยู่แล้วครับผม
ไปขับ drag แล้วไม่พอไป circuit อีก
circuit ครับ
งาน Racing Car Thailand
ใช่ครับ
เอาอีกเหมือนกันผลงานปีแล้วเป็นไงบ้างไอ้
ก็
Racing Car เรา
จริงๆไอ้รถ circuit เนี่ยผม อยากจะบอกนิดนึงเลยนะครับเมื่อก่อนผมไม่ค่อยเข้าใจเรื่องช่วงล่างเลยแต่ว่าตั้งแต่ผมไปขับรถ circuit มาเนี่ยผมบอกเองได้เลยว่า ถ้ากูไม่มาลองขับเนี่ยกูไม่รู้จริงๆนะว่าช่วงล่างอ่ะมันแตกต่างกันยังไงช่วงล่างนิ่มช่วงล่างกลางช่วงล่างแข็งใช้ในความเร็วต่ำความเร็วกลางความเร็วสูงเนี่ยทุกอย่างมีรายละเอียดของมันหมดเลย
รู้หมดเลยทำให้
ใช่
จากเรารู้แล้วเรารู้ลึกเข้าไปอีก
จริงจริงนี่เรื่องนี
อันนี้เรื่องจริง่
ผมได้จากรถ circuit เลยนะครับครับเพราะโดยก่อนหน้านี้ก็คือไม่เคย
เราก็รู้เบื้องต้น
เราก็ขับรถทั่วไปเราก็ขับความเร็วอยู่120 103 104แต่พอเราไปขับในสนามจริงเรา
มีโยน
106 108 200แล้วเราเข้าโค้งเนี่ยโช้คไม่ถึงวิ่งไม่ได้
วิ่งไม่ได้ครับอันนี้เรื่องจริง circuit บางคนอาจจะได้แต่ความสนุก
ครับ
แต่พี่เบิร์ดนี่ได้ความรู้เรื่องช่วงล่างกันเต็มที่เลย
แน่นอนครับจริงๆนี่ผมพูดแล้วคือผมเข้าใจในความรู้สึกผมเองเลยครับ
นี่หลายคนก็อ่านว่าเฮ้ยแต่เบิร์ดไปแข่งรถแม่งไร้สาระ
เอา
จริงๆความรู้ทั้งนั้นนะเอามาประยุกต์ใช้กับรถบ้านได้เลย
ผม ได้ผมคนเดียวเพราะผมไปลองมาครับคนอื่นไม่รู้หรอกครับ
นี่อันนี้สำหรับใครที่มาใช้บริการนี่
ครับ ครับ
พี่เบิร์ดไปลองให้ด้วยชีวิตตัวเองนะฮะชนเละเทะก็ไปชนให้เรียบร้อยเรียบร้อย
ครับ ลองมาแล้ว
เราเป็นลูกค้าเราไม่ต้องไปชนนะให้พี่เบิร์ดไปชนพอชนแล้วมันตรงนี้มันย้วยไปว่าต้องมาแก้
ครับ ครับ ครับ
นี่อันนี้ลูกอันนี้
หลุดไปแล้วครับหลุดโค้งแล้ว
หลุดโค้งเอสลมกวดนี่พี่เบิร์ดลองให้แล้วสำหรับลูกค้าก็มั่นใจได้เลย
ครับ ใช่โช้คไม่ดีเข้าโค้งไม่ได้ครับ
เพราะ
นี่เรื่องจริงครับ
นี่สิ่งที่ การขับแข่งนี้เราได้ประโยชน์พอสมควร
ได้แน่นอนครับ
เดี๋ยวเราไปดูรถ circuit พี่หน่อยดีกว่าไหม
ครับผม
คันนี้ก็ยังวิ่งอยู่นะคันนี้เดี๋ยว
ครับ
คันนี้เป็นรุ่นอะไรพี่เบิร์ดวิ่งรุ่นอะไร
อีซูซู 3,000
อีซู 3,000
ใช่ ครับผม
One Make Race นี่
One Make Race ครับผม
อ๋อคันนี้ก็ BRC คัสอยู่แล้ว
ใช่ครับ
BRC คัสนี่เวลาขับ circuit เป็นไงบ้างพี่ เรียบร้อยดีไหม
ก็ผมแข่งมา1 ปีที่แล้ว1 ปีเต็มไม่เคยมีปัญหาเรื่องคลัตช์เลยครับ ครับผม1 ปีเต็มแล้วใช้หนักด้วยซ้อมตลอด
ไม่รถ คัดเคยเปลี่ยนหรือยัง ก็ BRC ชุดเดียว
ก็ ชุดเดียวจบเลย
ชุดเดียวจบเลย
ครับซ้อมหนักซ้อมก่อนแข่งนะ
โอ้ ผมเห็นไปซ้อมกับคณะพี่หนุ่มนี่
ก่อนแข่งอะผมซ้อม2 วันเต็มๆทุกตลอด
พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ใช่เพราะเราหวังเราจะเอาเราก็ต้องซ้อมให้หนักเราเพื่อได้มี ความมั่นใจครับ
อ๋อ
ก็จบอะผม ไม่ได้เปลี่ยนเลย
นี่
ทีเดียว
ก็เป็นคันนี้สำหรับใครที่ มาเชียร์พี่เบิร์ดภาคใต้ก็ติดตามในงาน Racing Car Thailand ก็หมายเลข
55
55ชื่อจริงชื่ออะไรคนขับผมจะได้รู้
เนี่ย สิงหาโอชุม
สิงหาโอชุม เฮ้ยกูแจคาว่ะ
เปิดได้พี่
เฮ้ยกูแจคาอยู่
แข่ง
กูลองก่อนคาเกียร์ป่ะวะ
อยู่ในเกียร์พี่
เออ เฮ้ยเข้าว่ะ
เห็นดูดิพี่ ได้
ลองแฟสก่อน อ่ะ บึก อยากรู้แรงแค่ไหนวะ ถอยไปถอยไปถอยไปหน่อย เฮ้ย พี่เบิร์ดนี่ขับ มาหลายสนามแล้ว
ครับ
อยากรู้ฝีมือว่ะพี่พาผมไปตื้อสักรอบได้ไหม
<laughs> เอาสัก180แล้วเข้าโค้งไปนะ
ไอ้เหี้ยงั้นกูไม่ไปว่ะ
<laughs>
ไปเดี๋ยวไปลองรอบนึงไป
อะไร
อ้าวไอ้เหี้ยที่เปิดไม่มี จะเปิดไม่ได้ นี่รถแข่งรถแข่งของมึงธรรมดานิดนึง เออ เดี๋ยวเมื่อกี้เปิดไงวะ ดูกูซ้อมก่อน อ๋อนี่รถแข่งมันต้องเป็นอย่างนี้นะรู้ไว้นะ ไปลองไป ไปลองไปตั้งลำเลยไปจอดตั้งลำเลย
เอาน้ำไปนู้นนะครับ
โอ้โหยึดอะไรก็ไม่รู้เบาะนั่งก็ไม่มีเอา วันนี้เอาโอ้โหขอสักทีนะวะ อยากรู้ว่า ฝีมือการขับเป็นไงบ้างเนี่ย เรียกกูม้วนแน่เลยว่ะกูดูท่าแล้ว หว่าที่ยึดเหนี่ยวก่อน จีบเต็มที่เลยเป็นไง มาไปแล้ว มาดูฝีมือการตอกเกียร์นั่นโอ้โห โอ้โห โอ้โห เยอะ แต่เบิร์ดเล่นอยู่แล้ว โอ้ย อะไรของคุณครับเนี่ย
มัน รถ circuit กับรถ drift มันจะคล้ายๆกันนิดๆครับ
เฮ้ย
ท้ายมันจะ
แล้วนี่เขาวันแม็กเลสมันเป็นอย่างเงี้ยเหรอพี่
ครับ
โอ้โห
ท้ายไม่ ลิ้นหน้าไม่แตะพื้น
เออ
มันไม่ใช่ one make race นะครับ
เฮีย ไอเบส ปีนี้มึงโดนแน่เลยว่ะต่อเกียร์เนียนกิ๊บตึ้ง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 กูนี่ไม่รู้จะยึดอะไรด้วยอ่ะ โอ้โหโคตรมันเลยอะ แต่ถ้าพี่แต่สนามพีระกูไม่ไปเขาอะทางเนี้ย
นี่ทางตรงครับเราจะไปเข้าโค้งสักหน่อยไหมครับ
โอ้โหไง ยังไม่จบ ดูไหนอ้วกได้วะ กูไม่มาแล้ว ไม่ต้องชวนกูมาแล้วสุราษฎร์เนี่ยขับอย่างนี้ โอ้โห กล้องไหนวะกูงงไปหมดแล้วเนี่ย อันไหนวะอันนู้น โอ้พอแล้วไม่ต้องชวนกูมาแล้วสุราษฎร์ นี่นะฝีมือขับเป็นไงดูดิ โอ้ขับได้ แม่งเอ้ยพากูดิฟซะดีเลย อ่ะทิ้งท้ายให้เพื่อนฝากร้านหน่อยเอา
ครับนี่ฮะ พุมดวงเซ็นเตอร์แม็กครับสุราษฎร์ธานีนะครับก็ อำเภอพุนพินครับกม.18 นะครับมีอะไรก็แวะเข้ามาปรึกษาครับผมแล้วก็หรือว่า โทรคุยโทรปรึกษาได้นะครับตามเบอร์ 0816911326 ครับเบอร์ผมครับเบอร์พุมดวงนะครับครับผม
แล้ว Facebook ใช้ชื่ออะไรพี่
เพจร้านนะครับเป็นพุมดวงเซ็นเตอร์แม็กสุราษฎร์ธานีครับภาษาไทยเลยครับผมเป็นเพจทางร้านสามารถเข้ามาแชทสอบถามสินค้าแล้วก็ราคาก่อนเข้ามาติดตั้งแล้วก็ นัดวันติดตั้งได้เลยครับผม
แล้วก็อย่าลืมสินค้า BPD ด้วยพี่
ตอนนี้ผมทำ BPD Racing นะครับออกมาในรูปของท่อสูตรครับที่ผม เห็นว่าชิ้นงานมันสวยแล้วก็ราคาไม่แพงผมก็เลยอยากทำออกมาให้ เพื่อนๆน้องๆหรือพี่ๆนะครับได้ลองใช้ในสิ่งที่ผมได้คัดสรร คือ มาให้พี่ๆแล้วครับผม
คัดสรรมาให้อย่างดีแล้วแหละ BPD
ครับครับ
กว่าจะออกเป็นสินค้าของแบรนด์เบิร์ดพุ่มดวงได้นี่ก็ต้องคัดสรรหามาเป็นอย่างดี
ทดลอง ใช่แล้วก็ทดลองมาแล้วจากประสบการณ์ที่ผ่านมาครับผม
ก็อย่าลืมครับฝากติดตามเขาด้วยฮะเบนซินดีเซลนะแล้วก็ circuit หมายเลข55นี่นะครับเบิร์ดพุ่มดวงสุราษฎร์ธานีวันนี้กูไม่เอาแล้วกูพอแล้วแค่นี้ พอ
ครับสวัสดีครับ
เลิกคบ ไม่เอาแล้ว อะไรก็ไม่รู้พากูไปโอ้โหใจจะวาย